ของมังวันก็ขึ้น ของเซียนหนีก็ ขึ้น ของบังเอียดก็ขึ้น วันนี้ขึ้นไปแล้วสามตัว ทุกคนตอนนี้เรามาเก็บว่าวเนี่ยหางอยู่นี่ เห็นว่าอะไรไหม
เห็นเร็ว
เราไปดึงจากฝั่งนู้นก็ได้นะ ทุกคนตอนนี้เราเจอว่าวแล้ว ตอนนี้ของเซียนหนีเอาลงแล้วทุกคน
เส้นเวียน
ของเซียนหนีเอาลงแล้วแล้วว่าถึงมือไหมนะ
มันละเองเนาะเห็นดูเลย ไม่ไม่จะได้ย้อน ยอดสวย
ถึงแล้วทุกคนถึงมือ
Sorry ass D J.
ก็เรียกอะไรเนี่ยว่าเรียก
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียด้เซียนว่าวสำหรับวันนี้บังเอียดก็อยู่กับเซียนหนี
แล ว อ่ะเสียนหนีแล้ว
เซียนหนีเอาว่าว
เอาว่าวมาบนเล่น
ว่าวนกสูตรบ้านโคกอนะครับ
ไม่ใช่
สูตรไหนนี้
อะไรเดี๋ยววะ บันบันมูซาเลยสุดนี้
อ๋อสูตรนี้ทำไมหมูสาเออ
เออสุดนี้บันมูซาเลยบัน
อ๋อโคกอไม่ใช่สูตรนี้ทุกคนโคกอนี่ท้ายเล็กกว่านี้ใช่ไหม
บันเรามันโตไปกว้าง
มัน เบรกกว้างๆอันนี้คือแบบบ้านมูสานะทุกคน
ๆอ่ะเอาเลยไปบนเลยรีบ
ก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าจะขึ้นดีไหมนะครับเดี๋ยวเราส่งลูกเด็กไปนะครับไป
รีบ เร็วเร็วเร็ว แค่ไป เร็วไปสั้น
มือบน
บนเลยสักพักเลย
ชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์กด subscribe ให้ลูกพี่
อ๋อหรอโอ้ดัดแก้วอย่าลินใต้ห้องเลยมันดึงมดดัดแก้วนี่
ไป นัวตอนนู้นลูกพี่ไปบนให้บางวันนี้ไป
ทุนมาสั้น
มาเดี๋ยวเมียถือกล้องให้ลูกพี่มา
แม่ลมนี้มันเดินทางนี้สั้น
ไม่รู้นู่นก็เมียโดอยู่บนวันนู่นคนมึงเห็นนั่น ตอนนี้ของเส้นนี้เส้นนี้พาลูกบ่าวมาโบกัน
เออพา
ดูตัวใน
นู่นของ
มา
หลังด้านหลัง
บางวาน
ชักว่าว
ตัวนู้น
ไหนอะ
เดี๋ยวมาดูว่าของเส้นนี้จะขึ้นดีไหม
ไหนอะ
เซียนหมัดนั่งทำอยู่
ฉันมานั่งทำอยู่เลยไม่สักที
แปดเมตรเส้นนี้เจี๊ยกกันนะเด้
เออพอดีเลยครับเอาเชือกลำควายมาเล่น
มันทะเลฟรีไป วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูว่าว่าของใครจะขึ้นตามของเงียได้มั่งของเงียโดทุกคนสาย
เออ
อยู่บนปลายไม้ดูว่าอยู่บนคว้าดู แล้วไม่เห็นแล้วนะปล่อยไปแค่เดียวนี่
เห็นโกวาวเสการเหรอ
แค่เดียวนี่เท่นี่เหรอ
ฮะ
ไปไปไปบางมินดีกว่าบางมิน
โกวาวไม่มัน โกวาวไม่มันเหรอจริงเนาะ
มันไหนไหนดิ รอสายจะถึกเอง
ได้แล้วตอนนี้
ใส่เห็นไหม
ปลาไม้ไม่ใช่เอ็น
ไม่ได้แล้ว
เอาไม่ค่าดิ
ขึ้นแล้วตอนนั้นนั่นโบเลย โอ้โห
เองผมไม่ได้โชว์ตังไว้ผมไม่ได้ถอด
เรียบร้อยพี่เออ
ผมไม่ได้ถอดนั่นนะ
ขึ้นเร็วกันนะ
ไม่มีลมเหมือนตัวเล็กยังไม่ขึ้นนะมั้งเหี้ย
ไม่ไม่ไม่มันดูอยู่ที่การเล่นดู
เร็วนะทุกคน
งัวแทงขึ้นหวันเลยนู้ โอ้โหของเงี้ยโดนลมแล้วมึงวันเออนู้แทงไม้ยกเลยนู้
อืมรอรอรอ
โอ้โหของทีนี้แทงเร็วกัน
ดีเลยผมอย่าตกลม
ฮะ
ไม่ล่มเสียด
แต่ว่ามันอยู่ที่การเล่นกันนะคือถ้าไม่เซียนนี่ก็เล่นไม่ขึ้นในวันนี้ นั่นนั่นเซียนนี้เล่นของเซียนนี้
ลอยแวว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 
แทงบนหัวได้โยนใหม่เลยนี่เออล่ะ
ปรับเลยปรับเลยเลย
หลับลมไหมได้นี่
ไม่ลบ
เลยเลย
ทำลงมาก่อนทำลงมารับลง
นี่ครับ ให้มันลงรับลมก่อนลมอยู่ด้านล่างตัวนู้นดูที่ปลายไม้นู่นลมทางเพเลยเนาะ ให้มันโดนลมก่อนทีนี้ให้ฉายไปเลยนี่เลมันตกไม้
ครับบุญ
พาไปเลยตั้งว่าน
เด็กไม่ปลาเลยเหรอ
เอาบนเลยนั่นวานวิ่งเลยบน อันน่ะขึ้นแล้วของวัน วิ่งไปนู่นเลยวันนู่นวิ่งไปดูวันเอาพาไปทางนั้นเลยอ้ายวัน
อ๋อนี่ลูก
เออวันพาไปทางนั้นเลยเออเออทางนั้นวันไป ให้สายวันให้สาย นู่นโดนแล้วโดนแล้ว หลายตัววันนี้หลายตัวทุกคนของเดนนี้ก็กำลังจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นดี นู่นก็เงียขึ้นทุกวันแล้วทุกคน ขึ้นไหมเดนตกลง
ไม่รู้นู่นร่อนลงมาแล้ว
อ๋อบนใหม่บนใหม่ โอ้
เองมันไม่ดังเลยว่าไม่ได้ไอ้โจตังมา
รู้ไหมของเดนนี้เองดังไงยังไงทุกคนโอ้ โอ้โหหลอกดอกครับ หลอกดอกว่าจะลงยังไม่ลงนะถูกลงไหมเดนนี้ ถูกมั่งๆก็ให้สายไปอย่างกี้คิดเอง
ไม่ต้องลง
อ๋อนู่นของบางวันก็บางวันพาพ้นแล้วนู่น โอ้โหโอ้โห โอ้โห เบาหัวหนัดบางวัน บางวันวิ่งบางวันวิ่ง อืมผางตึงครับเสีย ผางกาวของเนนี้ก็ไม่ขึ้นดี สรุปของเงขึ้นตัวเดียวของเงสวย ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวบังเอียดพาไปเลย ของบางวันก็ขึ้น ของเซนนี้ก็ ขึ้น ของบังเอียดก็ขึ้น วันนี้ขึ้นไปแล้วสามตัว นั่นนะอยู่ในโฟกัสจอหมดเลย เดี๋ยวเราไปเล่นตัวไหนเลยขึ้นเลยไหมไปเลย วันปล่อยสายไม่ไม่ยอมไม่แทงเลยดู แอ้งสามสายเลยนะของเมื่อวานนะ เสียงดังรวยนัดนะ ของเงียนิ่งกึบทุกคนดูไม่ก็เห็นเลยใช่ไหมนี่เงียชูไม่เลย เลยเห็นไหมของเงียอ่ะไม่เห็นเลยวัน เดี๋ยวอะไรของเจนนี่ก่อนของเจนนี่ โอ้ของเงียได้ไม่เห็นจริงแหละ ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยของเงียทุกคนพบแล้ว สวยสามตัวนี้นิ่งกึบมาทุกตัวเลยนะเหมือนก็เอาไปแขวนไว้เลยดูนะ
ไม่หัวเราคิด
มันโดยนะจุฬาหน่วยกว่าเพื่อนนะ
ปูอะไร
นั่นแหละเห็นไหมทุกคนมันอยู่ที่สูตรทุกคนว่าขึ้นดีไม่ดี เพราะบังเอียดเรามากไงบังเอียดเลยทำขึ้นดีทุกคนสวย ตอนนี้ของเรนหนีเอาลงแล้วทุกคน
เส้นวีน
ของเรนหนีเอาลงแล้วแล้วว่าถึงมือไหมนะ
ลาเองเนาะดูเลยไม่ไม่ได้ย้อนยอดสวย
ถึงแล้วทุกคนถึงมือ
ปีจับเต้าเลย
อืมของบังเอียดไปไหนแล้ว ขาด
หล่อโด้ปนเมกเล่
ไม่รู้มันพลื้อ
ตั้งไว้นั่นเร่ง
ของหมัดก็ขึ้นหวานนวดลูกพี่ตามมาแล้วไปดูว่าวก่อนนะ ว่าวขาดทุกคนตอนนี้ลูกพี่ตกลงว่าวอยู่ไหน
ไม่
อ่าชิบหายแล้ว ทุกคนตอนนี้เรามาเก็บว่าวเนี่ยหางอยู่นี่ เห็นว่าอะไรไหมเราไปดึงจากฝั่งนู้นก็ได้นะ ทุกคนตอนนี้เราเจอว่าวแล้ว สายเชือกก็ไม่ไม่โดนใครเพราะมันยังค้างศอกไว้อยู่เดี๋ยวเรามาเอาลงกัน
ว่าบังเอียดขาดนะน้องๆไม่รู้บังเอียดจะเอาได้ไหมครับ
หายใจขึ้นว่าออกมา
ไอ้ดีหลังคาก็เนียน <laughs> ได้ไหมเอาเนี่ย
เอาไหมคอยวานนะ
เนี่ย
ฮะเอาถึงไหมวัน
เอาบังเอียดตื่นโอเค
เกือบแล้ววันเหรอฟังนู้น ไม่ถึงมันต้องเอาไม้ยาววันเลย ว่าเราอยู่บนหลังคาพอดีเลย เอฟ ซี ไม่ถึงมั้งวัน เกือบอีกเดียวอีกเดียวเข้าไปติดติดไอ้นู่นเลยติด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 หลังคาเลยมัน เอาหนึ่ง สอง อัลลอฮ์อีกเดียว เนี่ยเม็ดหาไม้ก่อน มาดูว่าจะติดไหมทุกคน ติดไหมวัน พ้นพ้นหลุด มาลุกมา ติดไหม เรียบร้อยเรียบ ติดเหรอ หลุดแล้วกลับไป มาทุกคน อ๋อแต่เจ๊ออกบางวันเหรอ ทำมือเดียว นี่ก็ เอาว่าวลงมาเป็นที่เรียบร้อย หอบแค่เด็ดเอฟซีนี่สภาพ ก็ ปีกไม่เหลือ น่าจะต้องติดปีกใหม่ทุกคนตอนนี้ปีกพัง แต่ก็ปลอดภัยนะ เชือกไม่ข้ามถนนนะเพราะว่าเราแกะทันโอเคฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะหอบ น้องเก็บเช็คกับทุกคนนุ่งของวันยังขึ้นอยู่เลยเดี๋ยวเราไปแลของวันเรา ฉะนั้นคลิปนี้มึงเห็นหอบได้สิเหรอ เราขอตัวลาไปก่อนจะกดไลค์แชร์เค subscribe แล้วพวกมึงเงียดเสียนว่าในไม่ได้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ